ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ อ่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะแอดจะลงรัฐบาลไทย อ่าชุดรวมสามเซียนจับเด่นสามเซียนเนาะค่ะ เราก็จะมีชุดอ่าสิบหน่วยบนล่างมาลงฝากพี่น้องอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะไปเบิ่งคำเตือนก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ค่ะ แอดจะเอาสูตร เด่นบนล่าง มาฝากพี่น้องเนาะค่ะ ของเซียนสารคามเพิ่นกระจับสูตรนี้ละแต่เพิ่นกะ ฝากเอาลงให้แน่ว่าสูตรมันเดินจังสี่จังสี่เนาะค่ะ บ่เป็นหยังเอาลงน้ำกันคลิปนี้เลยเนาะค่ะเด่นบนล่าง แต่มันจะมีชุดหลักสิบล่างก่อนเอ้ยหลักสิบบน ที่เดินดีและยาวมากเฮ็ดมาจากงวดพี่น้องเดี๋ยวแอดนับก่อน เพิ่งจะรุดไปงวดเดียวที่หลักสิบบนนะ นะคะนะวสันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสาม สิบสามงวดหลุดไปหนึ่งงวดเนาะค่ะ สิบสามงวดหลุดไปหนึ่งงวดที่หลักสิบบน อันนี้ก็บ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องเข้าเลขหกอยู่งวดที่แล้วหกหกห้า ที่นี่ใบมันเต็มแอดก็เลยย้ายใบแอดเขียนไว้ว่าเปลี่ยนใบเนาะค่ะมันก็เลยดูจะมุนตรงนี้จักหน่อยหลุดไปหนึ่งงวดที่ออกสามสามหกนะคะไม่มีสามไม่มีสาม หลุดไป หลุดกะงวดหนึ่งเนาะค่ะ อ่านี่คือใบ เปลี่ยนเนาะค่ะก็ยกตัวอย่างของหมู่เก่าออกมานำอยู่เนาะค่ะ ใบที่เปลี่ยนใบมันเต็ม งวดที่แล้วก็เข้าที่หก หกศูนย์ เจ็ดสามหนึ่งสี่ห้าที่หลักสิบบนจะหลุดบ่งวดนี้พี่น้อง สิเดินต่อบ่ ถ้าอยู่ในนี่หาโตเนาะค่ะมันบ่มีเลขมักแอดจักโตเลย <laughs> อ่าแอดเป็นคนเว้าตรงเด้อค่ะคำว่ามักแค่แอดจะ แอดเอาแค่ตัวเดียวมันจะมักได้จังไดเพราะว่าอยู่นี่มันก็ตั้งสี่หาโตเนาะเพราะว่าสูตรของเขาเดินจังซี่ อ่าแอดมักก็บ่ได้ว่ามันจะออกทุกงวดล่ะค่ะพี่น้องชอบส่วนตัว อ่ามันชนเยอะอยู่ข้างนอกซื่อๆนะคะ แต่ถ้าให้แอดฟันอยู่ในนี่ที่หลักสิบ มักหยังแอดฟันไว้ที่ห้ากับหนึ่งอยู่ในนี้นะคะ ห้ากับหนึ่ง นะคะ อาน้องสแตมเนาะค่ะร้านที่ออกใหม่เนาะเพิ่งอายุได้สองเดือน อาจจะเห็นยายมักเลขแนวทางบ่กับบ่รู้เนาะค่ะแอดถามหาน้อยเนาะบักหลารู้จักบ่ ยกขึ้นหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นศูนย์มือแอกออกสิบนะคะพี่น้อง มือออกศูนย์สองก็ยกขึ้นบอกถือพี่น้องเงิดบ่ อันนี้ก็บ่ได้ว่าหลานเจ้าของวิเศษวิโสมาจากไสเนาะมันมีเส้นถึงกัน หรือว่าจังไดกันผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็จะว่างมงายจังซี่แหม่พี่น้อง วันนี้เมื่อคืนนี่เมื่อวานพาไปฉีดวัคซีนมาเนาะค่ะไข้สูงมาก ทั้งเช็ดตัวให้หลานเพราะแต่ว่ามันสีทรวงๆแน่เนาะค่ะ ก็เลยถามบักล่ะรู้จักเลขบ่บอกยายแน่ อันเด็กน้อยซะนั่นจะเฮ็ดเป็นบ่ค่ะพี่น้องนิ้วชี้กับนิ้วโป้นี่ หนีบใส่กันอิงติ่งนิ้วนางกับนิ้วก้อยก็หนีบใส่กันอิงติ่งบ่ให้หลุดขึ้นมา นิ้วกลางนี่โผล่ขึ้นมาทีลียกให้ทีลีเลยค่ะ มันสิแม่นหนึ่งบ่อันนี้ก็กะเทียบ่มากกะยะนั่นหลานเด้อค่ะพี่น้องคือเฮาเอามาเว้าสู่ฟังเพราะว่า ทุกมื้อที่แอดขอแนวทางมันค่อนข้างจะได้จังซี่แหมค่ะ อ่าคันแก้ยกขึ้นมันแม่นโลดจังซี่แหม นะคะเพราะว่าแนวทางแอดแอดจับบ่ได้หากินน้ำหลานนะพี่น้อง ยามมื้อแลงเนาะค่ะ กะ ให้ศูนย์หนึ่งมื้อศูนย์ศูนย์ก็ได้เลยค่ะพี่น้องแอดถามว่ามื้อนี้รู้จักเลขบ่น้อ น้องสแตมเนาะค่ะ ยกกำปั้นขึ้นยกขึ้นชูขึ้นมาพร้อมกันเลยสองข้าง ออกยามมื้อแลงศูนย์ศูนย์นะพี่น้องมื้อนั้น อันนี้ก็เว้าไปซั่นล่ะมันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าสิเป็นโชคช่วงนั้นอันนี้อาจจะบ่มีก็ได้มื้อนี้หนึ่งเนาะค่ะ อ่ะคือเอามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเลยก็อยากให้ได้ล่ะเนาะค่ะกะเทียมันมาเนาะกะเทียผู้ ผู้เสียเส้นเด็กน้อยจังซี่ก็มีเนาะค่ะ นะคะเอานี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะแอดจะเอาสูตรนี่ลงต่อ ที่ อันนี้เป็นบอลอบนล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าที่ห้าเก้า มื้อนี้หกเจ็ดห้ามาได้บนล่าง มาได้อีหลีพี่น้องเลขสามตัวนี้มีต้องต้องเห็นแท้นะคะ ชนกันกับงวดอ่าหลักสิบบนคือเลขห้าเนาะค่ะกับเลขเจ็ดเนาะค่ะ อันนี้คือของเซียนสารคามเพิ่นฝากมาลงเนาะค่ะ อ่าเครดิตเพิ่นนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นก็ใส่สูตรนี้ซ้ำมื้อนี้เนาะค่ะหกกับแปดเป็นบนล่างเนาะค่ะ หกกับแปดกับมาถึงหกถึงแปด ศูนย์กับสองก็มาที่เลขศูนย์เนาะค่ะ เจ็ดกับเก้าก็มาที่เลขเจ็ด สามกับห้ามาบนมาล่างเลยพี่น้อง งวดนี้ได้หกกับแปดเนาะค่ะได้หกกับแปดพี่น้องนะคะ ได้หกกับแปด เป็นจังไดพี่น้องมักบ่มักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะพี่น้องกะชนหกอยู่ที่สูตรนี้อีกคือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าฟังความฝันแอดไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องหลักสิบเฮาก็ลงแล้ว อ่าบนล่างเฮาก็ลงไปแล้วเนาะค่ะ มาดูชุดนี้กันเนาะค่ะพี่น้อง เด่นบนล่าง สองสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะ อันนี้ของแอดเองเด้อค่ะพี่น้อง ศูนย์ก็มาที่ศูนย์ หกแปดมาที่หก สามสามหก ศูนย์สองไปลักลอยจ่อยเนาะค่ะเอาคือเก่านี่ละเอา หกกับแปดมาด้วยกัน เนาะค่ะ หกกับแปดมาด้วยกัน สี่กับหก มาทั้งสี่ทั้งหกลงไปคนละทางเนาะค่ะพี่น้อง ศูนย์กับสองมาที่สอง งวดที่แล้วสามกับห้า แอดเห็นมันเดินจังสี่แอดก็เลยเอามาฝากพี่น้องเนาะค่ะ งวดนี้ได้ห้ากับเจ็ด เนาะค่ะ เด็กเข้าไปแต่สายหนีเลยเนาะค่ะพี่น้อง แอดได้เอาแนวทางออกคำนวณออกมาให้นำบ่มีอยู่ค่ะพี่น้องนี่คือวิธีทำเด้อค่ะ วิธีทำ เห็น เอฟ ซี พี่น้องว่าอ่าต้อง รุ่นใหญ่ๆแน่เบิ่งของแอดบ่ได้บ่เห็นหงตัวเลขเนาะค่ะเพิ่นว่า แอดก็ใส่เมจิกกาแผ่พี่น้องจะเป็นดวงบ่นี่ซะเอาบวกเลยค่ะพี่น้อง หกหกห้าห้าเก้าหลักร้อยแล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ หกบวกกันหนึ่งครั้งได้หก ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกหกก็ได้หกข้ามมาห้าบวกกันสองครั้งได้สิบคือศูนย์บวกหกก็ยังได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้าตั้งหาบวกสองคงที่ได้เจ็ด นี่แหละค่ะพี่น้องสูตรนี้ นะคะเดินเง่าอยู่ด้วยค่ะ เดินมาหลายงวดคือกันนะคะ อ่าหากะเห็นมือนี่พี่น้องถ้าสูตรบ่หลุดเนาะค่ะ อีกชุดหนึ่งเดินกะเดินดีคือกันพี่น้องนะคะแอดฝากไว้อีกชุดหนึ่งบนล่างเนาะค่ะ บนล่าง แต่มาน้ำกันที่ล่าง สองกับสามกับมาสูตรนี้เดินดีค่ะพี่น้อง นั่นคือว่าแล้วเนาะสูตรเฮามันหลายเนาะค่ะถ้าสิเขียนออกมาหมดอันนี้ไปหลักร้อยจ้อยเนาะค่ะ หกกับเจ็ด มาด้วยกันอีกแล้ว ศูนย์กับหนึ่งก็มาที่ศูนย์ หกกับเจ็ดก็มาอีกแล้วพี่น้องน้ำกันแต่แยกประเภทกันเนาะค่ะอยู่ล่างอยู่บน งวดที่แล้วหกกับเจ็ดคือกันก็มาที่หกบนเนาะค่ะ งวดนี้ได้หนึ่งกับสอง เนาะค่ะแอดจะเอาลงเป็นชุดนี้เวลา ผลออกแล้วก็จะแสดงเป็นชุดเวลานั้นมันก็จะบ่ได้ปนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันจะไปเป็นชุด ก็เดินดีพี่น้องเดินดีอยู่ งวดนี้ได้หนึ่งกับสอง มีวิธีทำออกมานำบอมีอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างห้าบวกห้าได้สิบคือ ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองได้หนึ่งกับสองพี่น้อง นะคะ ได้หนึ่งกับสองวันนี้ชุดนี้มันมันเป็นจังสี่เนาะค่ะ ชุดนี้ หกห้าเห็นป่ะค่ะหกสอง เห็นป่ะค่ะศูนย์หก หกเจ็ด อันนี้รุดเนาะค่ะแล้วก็ไปสามหก เนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นเก้าแปดมันกอดกันออกเนาะค่ะ จับคู่ได้จักงวดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หางวดมันได้พี่น้อง หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดจังเสียชุดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะแยกอันนี้ออกให้เนาะค่ะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดมาได้บ่ค่ะพี่น้อง เอา ค่ะไปเบิ่งชุดเต็มกันเลยเนาะค่ะ ชุดเต็มของน้องต้าน้องต้านี่เดินดีเด้อค่ะเล่าพัฒนามือนันกับเขาหนึ่งเก่า น้องน้องต้าเดินดีกว่าเนาะค่ะ วิ่งรูดห้ากับเจ็ด ห้าสองห้าเก้าห้าห้า เนาะค่ะ ห้าสองห้าเก้าห้าห้าเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องบ่เห็นหมด ซ้ำนี่ซะ นะคะ ห้ากับเจ็ดห้าสองห้าเก้าห้าห้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดห้า นะคะ สามตัวหางเดียวคือห้าเจ็ดหกของน้องตาพี่น้องแคบเอา นะคะ ของเซียนเพิ่นจับหกกับแปดพี่น้องสูตรของเพิ่น เด่นที่หกกับแปดหกสองหกเจ็ดแปดสองแปดเจ็ดสามตัวหางเดียวคือหกหกแปด ของเพิ่นหกสองไปออกธกสแล้วพี่น้องนะคะ ไปออกธกสแล้ว อันนี้ของแอดเองเนาะค่ะของแอดนี่ว่างติดบนล่างแปดเก้าศูนย์หลักร้อยสี่หกศูนย์หนึ่งถ้ามันเข้าเดี๋ยวแอดจะเอาสูตรออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าก็เข้ามาหลายงวดอยู่เด้พี่น้องสี่หกศูนย์หนึ่งเนี่ยวิ่งรูดเก้ากับศูนย์ เก้าสองเก้าหกศูนย์สองศูนย์หกสามตัวหางเดียวคือศูนย์เก้าหนึ่งตัดเลนได้ที่ศูนย์หนึ่งนำเนาะค่ะ ที่นี่นะคะแอดเอามาประกบ เด่นสามเซียนเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อค่ะเบิ่งอันงวดที่แล้วก่อนนะคะ งวดที่แล้วของแอดว่างศูนย์กับสามน้องต้าสี่กับห้าเซียนสารคามเจ็ดกับแปดเขาเต้าของน้องต้า นะคะ เลขฝันเท่ากับรุด อ่าเฮาฟันไปสี่เก่าศูนย์เก่าแปดเก่าเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเนาะค่ะ หกหกห้าห้าเก้าเนาะค่ะ ห้าเก้า ว่ามีสำหรับเลขฟันแอดฟันไว้งวดที่แล้วหาตัวแอดก็บอกทุกงวดว่ามาสองตัวขึ้น มันมาหกหาหกหกหากับหาเก่าเนาะค่ะก็มาอยู่แต่มันบ่ได้มานํกัน งวดนี้แอดกับฟันให้คือเก่าพี่น้องไปเบิ่งของงวดนี้กันเลยเนาะค่ะ นะคะ สรุปสามเซียนแอดจิตเก้ากับศูนย์น้องต้าห้ากับเจ็ดเซียนสารคามหกกับแปดค่ะพี่น้อง หกกับแปดวันนี้แอดจะถอดออกมา พี่น้องจับเอาเด้อแอดถอดออกมาก็บ่ถือได้ค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในหันล่ะที่แอดว่าจับหมดเนาะค่ะ มองนี้เคยแตกสามตัวมาแล้วเข้าบนล่างสามตัวแตกล่างบนเข้าครบ งวดที่ออกสี่สี่หกนะเนาะพี่น้องข้างล่างกะสี่สี่บ่ค่ะตอนนั้นเนาะมันโดนแอดก็จำบ่ได้ นะคะจับออกมาแค่สามคู่ค่ะ เจ็ดหกนี่ก็งามอยู่เด้อพี่น้องนะคะเจ็ดหกนี่ก็งามอยู่เอาเอาลงไปอีกจักคู่ซะนะ ที่เจ็ดหกกันนะ เนาะค่ะ อันมันบ่มายืนอยู่นี่มันก็บ่เป็นตัวเด่นของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เจ็ดหกนะคะ ที่นี่นะคะเลขฝันเมื่อคืนบ่ฝันหยังเลยพี่น้องจำหยังบ่ได้พร้อมแต่อธิพานมาแอดกับฝันว่า ฝันว่าได้แล้วก็ฝันมือแรกต้องงวดเลยกับฝันเห็นว่าได้ไปใส่บาตรพระสองรูปเนาะค่ะ พระสองรูปเพิ่นมาบิณฑบาตแบ่งกันอยู่คนละฝั่งฝั่งหนึ่งสามองค์ฝั่งสององค์เพิ่นเพิ่นมารับบิณฑบาตน้ำแอดอยู่เนาะค่ะได้ใส่บาตรเพิ่นอยู่ แล้วก็ถัดมาก็มาได้กินเนื้อได้เนื้อได้หยังจังซี่แหมค่ะแล้วก็มีคนเอาเงินมาให้จังซี่แหมค่ะ แล้วก็มื้อคืนคืนถัดมาอีกก็มาฝันว่าผู้ชาย ที่ดูเหมือนไม่เหมือนคน ไปแทงผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่พื้น ผู้ชายแทงลงไปเทียแรกแอดจับมีดบ่ทันแอดหามบ่ทันมีดได้ไปกิ่มเล่าอยู่เลือดออกนี่เลือดแดงฉานเลยค่ะ ที่นี่เราจะแทงซ้ำอีกแอดก็เลยไปกำมีดไว้เนาะค่ะ กำมีดไว้ผู้หญิงคนนั้นนอนแบบบ่มีชีวิตชีวาเลยแอดก็คิดว่าบ่น่าจะเป็นคน คนที่มาแทงก็บ่น่าจะเป็นคนพี่น้อง ดูแข็งทื่อดูบ่มีชีวิตบ่มีวิญญาณบ่มี ความรู้สึกอีหยังบ่ปากบ่เว้าไหมคะ กรณีจังสันมันจะเป็น ศูนย์สี่หรือศูนย์หกผู้นอนอยู่หันผู้ยิ่งค่ะ แอดก็ว่าแม่นไปแล้วล่ะบ่แม่นผู้มีชีวิตคือกัน นะคะสิเป็นศูนย์สี่หรือศูนย์หก ผู้ชายเป็นผู้แท่ง ศูนย์จังใดมาแท่งเนาะค่ะ ศูนย์จังใดมาแท่งแอดก็ไปคุ้มไว้ยุงสั่นล่ะ นะคะ คุ้มไว้หรือจะเป็นสี่หกบอบอหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ผู้นอนอยู่หันก็จักแม่นยั่งบ่ยั่งบ่ยั่งดอกแอดว่า ใส่เข้าไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยพี่น้องแอดขึ้นน้ำศูนย์สี่ เลขฝันเนาะค่ะ มื้อคืนว่านนี่ฝันว่าไปเก็บเห็ดผออยู่ค่ะแต่มื้อคืนนี่หลานน้อยไปฉีดวัคซีนมา อ่าไข้บ่ได้นอนเนาะค่ะ ก็เลยเป็นบ่ได้ฝันเป็นตุเป็นตะเนาะค่ะว่ามีไฮไลท์ในความฝันเมื่อคืน นะคะ อ่าไปเก็บเห็ดผอ ขวดลงไปในดินนี่แผ่นดินเพิ่งอยู่พี่น้องมีแต่ไข่ขาวๆใหญ่ๆเก็บมันมากได้หลายเนาะค่ะไปน้ำกันหลายๆคนแอดได้อยู่ผู้เดียวพ่อเฮ็ดอยู่ผู้เดียวพี่น้อง มีแต่เห็ดผอค่ะแอดฝันว่าได้เก็บเห็ดผอมันจะออกตั้งหกสอง มันเป็นอีหยังคือไปออกตั้งหกสองมื้อนี้ไปออกธกสแล้วค่ะหกสอง สิมาไทยบ่ ในแนวทางของเฮาบ่มีเด้อพี่น้องนะคะ บ่มีพี่น้องก็จับเอาเนาะค่ะ เลขฟันแอดฟันไว้ห้าหกเจ็ดศูนย์เก้า คันสิเอาสองกับหนึ่งมาใส่มันก็เหลืออีกว่ากี่ตัวมันก็ครบแล้วเนาะธรรมดาตะกี้แอดว่างสี่ตัวหนึ่ง บัดนี้ยับขึ้นมาหาเพราะว่าเสียดายเนาะค่ะงวดที่แล้วก็จะว่างหาตัวคือกันเนาะค่ะ ฟันไว้มาให้เห็นสองตัวที่แรกว่าจะเอาสามตัวเนาะค่ะ ก็เลย มันบ่ ลักษณะว่ามันสามตัวมันหลายโพดเนาะค่ะมันมันเพิ่มยอดให้พี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็แอดก็ว่าน่าจะเห็นสองตัวขึ้นนะคะ น่าจะเห็นสองตัวขึ้น ถ้าถามว่าแอดมักตัวใดเนาะค่ะ ห้า หกเก้ามักเบิดได้อยู่นี่แต่พิเศษไปอยู่ที่เลขเก้าแต่มันชนดับ ถ้าเก้าดับหกเกิดทันทีพี่น้อง ว่ามันเป็นตัวตายตัวแทนเนาะค่ะ ขึ้นทันทีเลยเกิดทันทีเลยเนาะค่ะถ้าถ้าเก้าดับดิเนี่ย แต่แอดก็เลย ว่างไว้อยู่ถ้าเลขฝันเนาะแอดซื้อได้แต่เลขฝันเท่านั้น คันแม่นแต่เขาไปเบิ่งแล้วล่ะค่ะอันหมดเรียบร้อยแล้วศูนย์หกศูนย์สี่เนาะค่ะ ก็สิรุ่นมวนซื่อๆนั่นล่ะพี่น้องบัดนี้เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะแอดจะลงเล่าพัฒนาชุดเต็มต่อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ